เฮ้เพื่อนๆ แอดมินมีเรื่องโคตรฮามาเล่าให้ฟัง คือไปเจอคลิปหนึ่งมาโคตรน่ารัก แล้วก็โคตรขำเลยง่ะ เป็นเรื่องของสาวบราซิลคนหนึ่งชื่อเรนาตา ตอนนั้นนางมาเที่ยวเมืองไทยช่วงที่มีแข่งวอลเลย์บอลพอดีใช่ปะ แล้วทีมงานก็ท้ามาแบบสนุกๆว่า นี่เรนาตาลองแต่งตัวเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติบราซิลดูดิ แล้วไปเดินเล่นๆหน้าสนามนะ ดูว่าคนไทยจะมาขอถ่ายรูปกับเธอสักกี่คน เรนาต้านี่ก็แบบเอาดิไม่มีกลัว รีบไปเปลี่ยนชุดเลยจ้า เสื้อทีมชาติสีเหลืองสดใส กางเกงดำแล้วก็ถุงเท้าขาวสูงปรี๊ด แล้วนางก็เดินออกมาจากประตูบานใหญ่ๆ ทำหน้ามุ่งมั่นแบบนักกีฬาจริงจัง แล้วก็หันมาพูดกับกล้องแบบตลกๆว่า เราตัดสินใจจะแกล้งคนวันนี้ แล้วก็เดินไปพร้อมบ่นไปว่า มันจะได้ผลไหมเนี่ย อย่างน้อยก็ความสูงอะพอได้ ก่อนจะทำหน้าพร้อมลุยสุดๆว่า งั้นไปกันเลย ลุย แล้วพอเริ่มเดินไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เพื่อนๆเชื่อไหม คนไทยก็คือพรึบพรับ เดินเข้ามาหาพร้อมกล้องในมือกันเลยจ้า คือแบบนางก็อึ้งไปเลยนะ โพสท่าถ่ายรูปไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่เด็กน้อยตัวจิ๋วไปจนถึงผู้ใหญ่ที่ดูเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริง ทุกคนก็ตื่นเต้นสุดๆ พูดว่าบราซิล บราซิล เสียงดังลั่นเลย พอได้ถ่ายไปสักพัก นางก็หันกลับมาพูดกับกล้องแบบอึ้งๆว่า ดังมากเลยทุกคนช่วยด้วย แล้วบอกว่ายังไม่ทันได้เข้าไปในยิมเลยนะเนี่ย แล้วก็รู้ด้วยว่าถ้าเข้าไปข้างในนะ ความบ้าคลั่งจะเกิดแน่นอน พอคนเข้ามาขอถ่ายรูปกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ นางก็เริ่มแอบบอกเป็นภาษาโปรตุเกสว่า ฉันไม่ใช่นักกีฬานะ แต่คนก็ดูไม่เข้าใจ นางก็หัวเราะกากใหญ่เลย แล้วก็บ่นขำๆว่า ฉันว่าชีวิตนักกีฬานี่มันยากนะ และโอ๊ยไม่นะ ฉันซวยแล้ว คือนางทำหน้าแบบขำตัวเองสุดๆเลยอะแล้วจุดพีคที่ทำเอาแอดมินแทบจะสำลักน้ำเลยนะ คือมีผู้ชายคนหนึ่งถือหนังสือกับปากกาเข้ามาขอลายเซ็นจ้า เรนาต้านี่แบบ โอ้พระเจ้า ฉันต้องแจกลายเซ็น ทุกคนฉันไม่มีลายเซ็นนะ แต่นางก็ไม่ปฏิเสธนะ นางก้มลงไปเขียนอะไรบางอย่างลงในหนังสือ แล้วก็หันมาพูดกับกล้องแบบสารภาพผิดว่า ฉันไม่ใช่นักกีฬานะ เข้าใจไหม ฉันไม่ได้โกหกนะ โอ้พระเจ้า คือแบบหน้านางทั้งตลกทั้งอายในเวลาเดียวกันเลยอะน่าเอ็นดูสุดๆเลย นางบอกว่ามันเริ่มจะวุ่นวายแล้ว คนมาขอถ่ายรูปกันเป็นแถวเลย คือแบบเป็นความวุ่นวายที่น่ารักมากๆเลยนะ พอถ่ายไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเริ่มเมื่อย เรนาตาก็บ่นขำๆว่า ฉันจะปฏิเสธการถ่ายรูปได้ยังไงเนี่ย ยิ้มเยอะขนาดนี้ ใช้โบท็อกซ์เยอะเลยทุกคน แล้วก็มีคนเอาป๊อปคอร์นมาให้นางด้วย นางก็ดีใจใหญ่เลยนะ พูดว่าขอบคุณนะป๊อปคอร์น แล้วก็หันไปบอกเพื่อนที่มาด้วยกันว่า เฮ้ เธอนี่ ควบคุมแถวนี้หน่อย แล้วสุดท้ายนางก็เจอกับโค้ชทีมชาติเม็กซิโกจริงๆ นางก็กล้ากล้าถามแบบติดตลกไปว่า คุณจะเรียกตัวฉันเข้าทีมไหม โค้ชก็ตอบกลับมาแบบจริงจังว่า แน่นอน เรนาต้านี่หันไปพูดกับกล้องแบบขำไม่ไหวแล้ว ว่า โอ้ น่าสงสาร เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทักษะของฉันก็ไม่ดีนะ แล้วก็ปิดท้ายภารกิจนี้ว่า นักกีฬา1วันผ่าน แถมยังบ่นแบบอ้อนๆด้วยนะว่า ฉันไม่ได้รับของขวัญเลยนะ แฟนๆชาวไทย ไม่แม้แต่ของขวัญเล็กๆน้อยๆ ฉันหวังไว้มากกว่านี้นะ คือเพื่อนๆของนางที่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆ ก็คือขำกันไม่ไหวแล้ว บอกว่าถ้ามีโอกาสนะ เธอก็จะเล่น แล้วก็แซวว่าอีกไม่นานก็คงติด 14 คนแรกแล้ว คือเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆเลยอะดูไปยิ้มไปเลยจริงๆ แล้วไงรู้ไหมเพื่อนๆ คือแอดมินไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปมาเพิ่มนะ แล้วบอกเลยว่ายิ่งอ่านยิ่งขำ คือทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็คือรู้สึกเหมือนกันหมดเลย ว่ามันทั้งฮาแล้วก็น่ารักมากๆ แฟนคลับเข้าใจหัวอกเรนาต้า มีคนหนึ่งที่ชื่อฟลาเวียโซซา คอมเมนต์บอกว่า สุดท้ายเธอก็รู้สึกอายเพราะคำโกหกของตัวเอง ฮ่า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 แล้วก็มีอีกคนชื่อไทนาราโซซา282 บอกว่า เธอพูดว่าฉันไม่ใช่นักกีฬา แต่พวกเขาตอบว่า ไม่เป็นไรลูกสาว ฮ่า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 คือทุกคนดูออกหมดเลยว่าเรนาต้าตอนแรกสนุกกับการแกล้ง แต่พอเจอความรักจากคนไทยเข้าไปเยอะๆ ก็เริ่มเกรงใจแล้วก็อายขึ้นมาจริงๆ ความเนียนที่ทำให้คนสับสน มีคอมเมนต์ที่ฮามากๆเลยนะ อย่างคนชื่อวิตอร์เซซาริโย บอกว่า โรซามาเรียของพหุจักรวาล คือคนไทยเราก็ชอบแซวว่าคนดังหน้าคล้ายกันใช่ปะ คนบราซิลก็เหมือนกันเลยจ้า หรืออีกคนชื่อฟาราเอลล่าบอกว่า แต่เธอดูเหมือนไทซาเลย ซึ่งทั้งโรซามาเรียและไทซาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติบราซิลจริงๆ คือความเนียนของเรนาต้าทำให้คนบราซิลด้วยกันเองก็ยังสับสนเลยนะ ความน่ารักของแฟนๆชาวไทย คอมเมนต์ที่ทุกคนพร้อมใจกันพูดถึงก็คือ ความน่ารักของคนไทยนี่แหละ คนชื่อมาริอาน่าโกเมสบอกว่า อย่างน้อย เธอก็พูดเป็นภาษาโปรตุเกสตั้งหลายครั้ง ว่าฉันไม่ใช่นักกีฬา ฮ่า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 แต่คนไทยเราก็คือแบบไม่สนใจอะ เหมือนที่ลุสตาคอมเมนต์ไว้ว่า พวกเขาก็คือคนไทยรักบราซิลมาก จนไม่ได้สังเกตเลยว่าเธอไม่ใช่นักกีฬา ฮ่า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 แล้วก็มีคนชื่ออิซาเบลล่าคอสโมที่คอมเมนต์ได้ซึ้งมากเลยว่า ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าคุณไม่ได้ลงแข่ง แต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมบราซิล ฉันก็ยังอยากถ่ายรูปกับคุณอยู่ดี คือแบบฟังแล้วใจฟูเลยย่ะ แล้วสุดท้ายก็มีคอมเมนต์จากคนชื่อบรุกลิน 1987 ที่สรุปทุกอย่างไว้ได้ดีมากๆเลยนะว่า ถ้าคุณใส่เสื้อบราซิล พวกเขาก็จะขอถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือนักกีฬาหรือไม่ก็ตาม คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการเป็นนักกีฬาเลย แต่เป็นความรักที่คนไทยมีให้ทีมบราซิลมากๆ จนอยากจะแสดงออก อยากจะใกล้ชิดกับคนที่ใส่เสื้อทีมนี้แค่นั้นเอง น่ารักมากๆเลยเนอะเพื่อนๆว่าไหม
โหเพื่อนๆ คือแอดมินไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปมาเพิ่มนะ แล้วบอกเลยว่ายิ่งอ่านยิ่งขำ คือทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็คือรู้สึกเหมือนกันหมดเลยว่ามันทั้งฮาและน่ารักมากๆ แฟนคลับเข้าใจหัวออกเรนาต้า มีคนหนึ่งที่ชื่อฟลาเวียโซซาคอมเมนต์บอกว่าสุดท้ายเขาก็รู้สึกอายเพราะคำโกหกของตัวเอง ฮ่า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 แล้วก็มีคนชื่อไตนาราโซซา282 บอกว่า เธอพูดว่าฉันไม่ใช่นักกีฬา แต่พวกเขาตอบว่าไม่เป็นไรลูกสาว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคือทุกคนดูออกหมดเลยว่าเรนาต้าตอนแรกสนุกกับการแกล้ง แต่พอเจอความรักจากคนไทยเข้าไปเยอะๆ ก็เริ่มเกรงใจแล้วก็อายขึ้นมาจริงๆ ความเนียนที่ทำให้คนสับสน มีคอมเมนต์ที่ฮามากๆเลยนะ อย่างคนชื่อวิตอร์เซซาริโอ บอกว่าโรซามาเรียแห่งพหุจักรมาน คือคนไทยเราก็ชอบแซวว่าคนดังหน้าคล้ายกันใช่ปะ คนบราซิลก็เหมือนกันเลยจ้า หรืออีกคนชื่อฟาราเอล่าบอกว่า แต่เธอดูเหมือนไทซาเลย คือทั้งโรซามาเรียและไทซาเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติบราซิลจริงๆ คือความเนียนของเรนาต้าทำให้คนบราซิลด้วยกันเองก็ยังสับสนเลยนะ ความน่ารักของแฟนๆชาวไทย คอมเมนต์ที่ทุกคนพร้อมใจกันพูดถึงก็คือความน่ารักของคนไทยนี่แหละ คนชื่อมาริอาน่าโกเมส บอกว่าอย่างน้อยเธอก็พูดเป็นภาษาโปรตุเกสตั้งหลายครั้งว่าฉันไม่ใช่นักกีฬา <laughs> ฮ่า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 แต่คนไทยเราก็คือบอกไม่สนใจอ่ะ เหมือนที่ลุสตาร์คอมเมนต์ไว้ว่า พวกเขาก็คือคนไทยนี่แหละ รักบราซิลมากจนไม่ได้สังเกตเลยว่าเธอไม่ใช่นักกีฬา ฮ่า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 แล้วก็มีคนชื่ออิซาเบลล่าคอสโมที่คอมเมนต์ได้ซึ้งมากว่า ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าคุณไม่ได้ลงแข่ง แต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมบราซิล ฉันก็ยังอยากถ่ายรูปกับคุณอยู่ดี คือแบบฟังแล้วใจฟูเลยอะ สุดท้ายก็มีคอมเมนต์จากคนชื่อบรุกลิน 1987 ที่สรุปทุกอย่างไว้ได้ดีมากเลยนะว่า ถ้าคุณใส่เสื้อบราซิล พวกเขาก็จะขอถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือนักกีฬาหรือไม่ก็ตาม คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการเป็นนักกีฬาเลย แต่เป็นความรักที่คนไทยมีให้ทีมบราซิลมากๆ จนอยากจะแสดงออก อยากจะใกล้ชิดกับคนที่ใส่เสื้อทีมนี้แค่นั้นเอง น่ารักมากๆเลยเนอะเพื่อนๆว่าไหม